เฮ้ยโยสวัสดีครับนี่คือช่อง ดี เอ็ม ซี และคุณอยู่เกม The Infestation Story หรือว่า WarZ นั่นเองนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเซิร์ฟไทยนะครับซึ่ง ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบแล้วนะครับถ้าใครยังมัวเล่นเซิร์ฟเถื่อนอยู่แล้วก็อันนี้อย่ามาด่าผมนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยถ้าใครยังมัวเล่นเซิร์ฟเถื่อนอยู่นะครับก็ขอให้เลิกซะแล้วมาเล่นเซิร์ฟไทยกันดีกว่าไอ้แล้วมาเล่นเซิร์ฟแท้กันดีกว่านะครับเพราะว่าอุดหนุนของมี เขาเรียกว่าลิขสิทธิ์ ก็นะ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับเดี๋ยวผมแป๊บนึง โอเคโอเคเมื่อกี้จิตหลอนนึกว่ามีใครอยู่แถวนี้โอเคครับก็ มาสร้างตัวละครกันครับตอนเริ่มแรกก็จะมีตัวละครอยู่สองตัวนะครับมีตัวทหารนะครับแล้วก็ตัว hunter หรือตัวผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็มีตัวในไอ้นี่ไอ้ที่นี่เหมือนเหมือนแบบติดเชื้ออยู่ไม่รู้ตามันขาวๆพี่กลพี่กล เฮ้ยนี่มันทำไม เจ๊นี่แว่นหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับเราผมมาสร้างเป็นตัว hunter แล้วกัน หน้าปกติ เสื้อสีขาวเกงสีดำ โอเคใช้ชื่อว่าเอ้ยไม่ดีกว่าเอ้ยไซบอท B O N G S A I B O T โอเคครับ Key New Survival แล้วก็ อย่างที่ใครเคยเล่นนะครับผมในเซิร์ฟเถื่อนพวกอะไรประมาณนี้ก็จะมี skill tree นะครับผมก็มาอัพกันเองแล้วกันนะครับอยากจะเล่นสายแบบไหน นะในตอน closed beta นี้เขาก็จะมีแจกหกร้อย จี ซี นะครับแล้วก็หกเอ้ย สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราต้องใช้ A เอ ซี ในการ ไปนี่นะปลดล็อกปลดล็อกนะครับไม่งั้นเราไม่ได้ในเกมนะเออ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไอ้พวกนี้ที่ผมไม่รู้เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ ก็ของจะมีขายเหมือนเซิร์ฟหลักทั่วๆไปนะครับแม่งมีหมวกอีนี้ด้วยวะ แล้วก็กระเป๋าว้าวกระเป๋าทหารนี่ เก็บของได้หนักหน่วงมาก แล้วก็อาวุธนะครับ ในเซิร์ฟนี้จะไม่มีขายปืนใน shop เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เสียสมดุลในการเล่นมากนะเพราะฉะนั้น ไม่ขายนะครับ เดี๋ยวแบบมีการแบบเกิดใหม่ซื้อปืนมายิงชาวบ้านเท่านี้โอ้ยขี้โกงตายเลยนะ โอเคครับ play game แล้วก็ off ไอ official server อื้อหือคนนี่เยอะมากครับ ถ้านับอ่าอ๋อนี่โหเซิร์ฟนี้คนร้อยคนครับแม่งยิงกันกระจายแน่ๆเลยนะ ผมเข้าไปเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะวิวาทอะไรกันมาก มันจะมีไหมวะเนี่ย เอาเอานี่ไปแล้วกันสามเก้าครับ นี่ รีของไม่รีตัวครับ skill เอ็กซ์ พี อยู่ครบหมด นะ แล้วก็นำ เอ ซี มาก่อนวันนี้แล้วก็จะได้ตัวละครตัวนี้นะครับ Park Ranger อะไรวะเนี่ยเลเซอร์อะไรเกิดฟรีวันละห้าครั้งหูใช้ได้ ถือว่าแหลมครับแต่คงตายเกินห้าทีนะวันหนึ่งเพราะคนแม่ง bandit กันเหลือเกิน จะฟาร์มของนี่ยากนะครับต้องไปกันเป็นกลุ่มแล้วก็ต้องมีปืนติดกันไปด้วย ไม่อย่างนั้นตายแน่แน่ โอ้โหนี่ ผมยัง ก็ค่อนข้างแหลกนะ สำหรับผมตอนนี้ เดี๋ยวขอปรับกราฟิกซะหน่อย ไม่น่าจะแหลกได้นะต้องปรับข้างนอกโอ้โห หญ้ามันเป็นลำเลย แม่งไม่แปลกครับที่มันจะแหลกนะ มันก็ไม่เชิงว่าแหลกหรอกมันก็พอดีพอดีแต่มั้ง เดี๋ยวค่อยปรับแล้วกัน จะโดดไม่ข้ามเว้ยปิดไฟฉายไว้ก่อน ผมรู้สึกว่าบนเขาจำได้ผมจะเจอเจอปืนนะในเซิร์ฟแท้ไอ item เอาละครับ metal bat หนึ่งอันแล้วก็ ยาครับไม่ใช่ผ้าพันแผล เปลี่ยนเลยตอนนี้ตอนตอนกลางวัน แล้วก็เราใช้โหมด third person ไปก่อนนะครับเพราะว่า แถวนี้ไม่น่าจะปลอดภัย เฮ้ยมันก็ข้ามไปสิเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โหเดินมาแต่ไกลเลย มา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 หวดหัวหน่อย อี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  ล่วงไปซะ อ้าวอ้าวอ้าวมีผู้ท้าชิงมีผู้ท้าชิง New Challenger เหรอฮะอ้าวเราหลับไปแล้ว อะไรวะ นี่ไงอืออืออือกดค้างก็ได้นะครับ ไม่รู้ผมไปกดทีทีละครั้งทำไมโอ้ยชิบหายแล้ว กูก็จะกลับไปออกไปปรับ หน้าจอให้หน่อยโอเคครับเดี๋ยวผมขอปรับหน้าจอก่อน โอเคครับก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้นี้ก็ตายไปนะเลยสร้างตัวใหม่นะครับเพราะว่าที่ตายเพราะว่า เข้าสู่โหมดอะไรนะเขาเรียกว่า กำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะกำลังจะอ่า กำลังจะเคาน์ดาวน์ในการออกนะครับแต่ว่ามันโดนซอมบี้ตบตายก่อนก็เลยไม่เป็นไร เรามาเริ่มใหม่กัน ตอนนี้ก็ภาพก็ปกติแล้วนะครับผม บางทีครั้งแรกนะครับบางคนอาจจะเห็นว่าทำไมตัวละครมันดูบานๆหรือเปล่าตูดมันเบอะๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นที่การขยายภาพเพราะว่าถ้าทำไม่ทำอย่างนั้นคนที่มีหน้าจอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จะเห็นแบบไม่เต็มจอนะครับผม ผมใช้จอแบบ ไม่ใช่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่ะเป็นจอแบบเก่ากึกเลยของ แอล จี นะครับผม เก่ามากเป็นจอ ที่แบบมีด้านมีแบบ มอนิไอมอนิเตอร์ข้างหลังแบบใหญ่ๆเลยนะ ไผ่กะไผ่กะ ใครใคร มันผู้ใดอือหืออาวุธ กระบองตุ๊ดตำรวจ แป๊บหนึ่งดิแป๊บหนึ่งดิ มึงใจเย็นดิ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนของก่อน มานี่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  อื้ออื้ออื้อ หวดหวด แต่มันก็ซอมบี้ทำไมมันตายง่ายผิดปกติปะวะ เยี่ยมดอกพักก๊อต ใช้ได้ หาอาวุธอย่างอื่นดีกว่าอ้าวโห อย่างนี้ป้องกันตัวได้แล้วครับตอนนี้ ใช้ได้ครับใช้ได้โอเคโอเค เรามีของไว้ป้องกันตัวแล้ว แต่ถ้าเรายิงเขาไม่ตายก็แย่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะได้ยินเสียงแบบคล้ายๆงิ้วนะครับไม่ต้องตกใจพอดี บ้านผมมันมีเขาเรียกว่าอะไรทำบุญ ทำบุญบางคนอาจจะไม่ได้ยินหรอกมีทำบุญนะครับทำบุญทำบุญศาลเจ้า เขาเลยเอาหนังกลางแปลงมาฉายช่างมันเถอะไม่เป็นไร ตบตบสิตบตบ เยี่ยมได้ตังค์ เชื่อก็ไม่เอา ว้าว ดอกยาเยอะเว้ย ให้โดนยิงตายก่อนก็ช่วยไม่ได้นะเนี่ย นะครับผมขอเปิด ลำโพงดังขึ้นสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้ รู้ว่าใครมาตุ๋ยแล้วบ้างแต่ผมว่าแถบนี้ไม่น่าจะมีใครนะ ต้องเล่นเซิร์ฟแบบร้อยคนถึงจะมีนะครับผมว่า อะไรอะไรอะไรฮะทำไมอุ้ยทำไมโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ถ้ามันตีก่อนนะครับจะมีเวลา delay ประมาณหนึ่งวิหรือไม่ก็ ศูนย์จุดห้า วินะครับเพื่อให้เรา แก้ไขการกระทำนั้นๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องโดนโจมตีตาย Painkiller Medium Backpack เยี่ยมมาก ใน part นี้ผมก็ถ้าเจอใครผมยิงทิ้งหมดเลยนะครับผมถ้าผมสู้ได้นะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเอง เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นโรคอย่างนี้จริงๆก็ไว้ใจใครไม่ได้นะครับ อืมโอเคมีหน้ากากเจสันใส่ โอ้โหวิ่งมาจากบ้านเลยเลยเหรอหึมันนี่นี่นี่ อะไรอะไรวอนอีกหนึ่งตัวมามา ฝาไม้ อะไรเนี่ยยาสีฟันเหรอ เอามาทำไมวะกูไม่อยากแปรงฟันตอนนี้อืมอืมอืมทุบทุบทุบไปก่อนทุบไปก่อน ถ้าใครอยากเล่นก็ add ผมมาได้นะครับชื่อชื่อวงไซบอทนะก็ดูจาก part ก็ดูจากครั้งแรกเอาแล้วกัน ผ้ายาเก็บไปก่อนแล้วกัน นี่ไงอะไรมาทำไม มาทำไม โอ้โหไฟแอคใช้ได้ ของอย่างนี้มันแทนกันได้ ขวานกับไฟแอคนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขวานมันก็ไฟแอคไม่ใช่เหรอวะ police baton เออ หมวกก็ไม่เอาอะ เราไม่อยากไปเป็นช่าง ช่างตอนนี้ ครับเปลี่ยนเป็นโหมด third person ต่อ อ้าวเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อนมีวอนข้างหนึ่งวอนข้างสองนะครับก่อนเราโจมตีเราก็ต้อง ดูก่อนด้วยว่ามันจะทำอะไรเราหรือเปล่านะใจไหมนี่สู้สองตัวรวด โอเค ไปต่อครับเขาบอกว่าในภารกิจ ของคนโคเบซ่าถ้าเราเจอรถนะครับเราก็ถ่ายรูปมาจากนั้นก็รับรางวัลครับ โอ้โห มึงคลานมาเลยเหรอ มึงจะเถื่อนไปแล้วนะ ผมว่าออกจากชนบทนี่ดีกว่า ผมว่าควรจะปิดหญ้าทิ้งนะเพราะว่ามัน ดู เป็นแบบเหมาะกับที่ซุ่มพวกนั้นเหลือเกินนะครับ น่าจะเอาออกนะหญ้าเนี่ย อืม ผมว่าเริ่มเข้าเมืองกันดีกว่า อยากเล่นแคลิฟอร์เนีย ใช่แคลิฟอร์เนียป่าวะ ด่านที่ผมเคย cast ไปนะครับในเซิร์ฟแท้ เซิร์ฟ Steam ต้องเรียกว่าเซิร์ฟ Steam สิแม่ พื้นที่มันโล่งซะขนาดนี้ แล้วคนนี่มีแบบ โอ้ย ไม่รู้จะเยอะยังไงเดี๋ยวก่อนมันดูยังไงวะกดตัว I ใช่ไหม ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟมีสามสิบห้าคนนะครับผม รู้สึกว่าอ่าโอเค พ่อเจอใครละพ่อจะยิงให้ดิ้นเลยพาเที่ยว กูรำคาญเสียงงิ้วอ่ะ เสียงมันแหลมเหลือเกิน ถ้ามีเสียงงิ้วเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะมันเป็นส่วนรวมนะ คิดซะว่า ดู WarZ เวอร์ชันงิ้วแล้วกัน เฮ้ยเริ่มระแวงแล้วเว้ยเฮ้ย แถวนี้มันพิกลพิกลเว้ย อ้าวเกตวิ่งหมดครับ ไม่มีอะไรอันนี้ อืมอืม ตรงนี้ก็ไม่มีรู้สึกว่าจะมีคนมาแถวนี้นะ ของที่ไม่จำเป็นรู้สึกว่าเขาจะไม่เก็บหมดเลยนะครับ เพราะว่าบ้านสักหลังมันต้องมีคนบ้างอะ อ้าวแล้วไง โอ้โหมันอะไรอะ อาวุธนี่ว่า ไม่เอาของเราดีกว่าขวานเราเจ๋งกว่านะครับไฟแอค ว้าว Holy shit man สกาครับ Arrow ไม่เอาอ่ะ โอ้โหได้สกามาครับผม ใช้ได้ ว้าว chainsaw ช็อกเกอร์ chocolate bar แล้วก็ อะไรเนี่ย caliber clip ว่าไม่ใช่ของไอ้นี่เซ็งเลย โอ้โห อาวุธมันพรึบเลยเนี่ย shovel ไม่เอาครับ เดี๋ยวลอง unclip ดูก่อนมันเป็นอ๋อโอเค ของอันนี้นะ เฮ้ยผมผมได้ยินเสียงปืนว่ะ Double Barrel เยดโด แม่งกำนันสไตล์เลยนี่ว่ะออปปะกำนันสไตล์กำนันในสัตว์ โอเคครับผมลงล่างดีกว่า หาเพื่อนเล่น โอ้โห ผมไม่หลงกลคุณหรอก ผมเจอผมก็ยิงดิ้นนะครับ มันดูแบบซูมช้าไปว่าเวลาวิ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย มันดูติดขัดขัดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟแท้เป็นหรือเปล่า อ๋อโอเคกด control ลืมคอนไอ control ของเกมนี้เกือบหมดเลยเนี่ย ใครใครใครมีใครไหมแถวนี้ chainsaw นี่เอ้ยมีเรามีไอ้นี่ด้วยเหรอ แลมสวดยวด โอ้กูแดกไปแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะ มันเอาไว้วางใช่ไหม แต่ไม่เห็นอ้อนี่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  มันวางได้ แบบนี้ โอเค ไม่มีคนเลยนึกว่าแถวเนี้ย อืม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  คือทำไมคนมันน้อยเยี่ยงนี้ครัช เฮ้ยมันแมปใหม่ด้วยไม่ใช่โคโลราโดใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่โคโลราโดแน่ๆเลย มันดูไม่คุ้นเลยนะ ฮอมันร่วงในตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอเคครับเราทนอยู่ชนบทไม่ได้แล้ว เสียงเงียบสักที อยู่ไหนวะเนี่ย นานนะเนี่ย เอาเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นครับตอนนี้ มันอยู่ไหนวะ หืม มันหายไปไหนกันหมด โอ้โห คือแบบ <laughs> คนมันจะหายไปเยอะไปไหม ทั้งเซิร์ฟก็มีอยู่ต้องสี่สิบสี่คนเลยนะเนี่ย แต่เขาคงเดินในป่ากันนะครับมันคงไม่เจอกันง่ายๆหรอก ไม่น่าจะมีใครนะฝั่งนั้น มีรถให้พี่สักคันไหมหนู ต้องการรถสุดๆ จะได้ขับไปซ่าเขาได้นะ ครับต่อไปแวะที่โรงนาตรงนั้น เพื่อเก็บของกันต่อ ผมว่าผมใช้ เชนซอดีกว่าให้มันหมดหมดไป แต่ไม่รู้มันจะหมดหรือเปล่านะสิ น่าจะหมดมั้ง โอเคครับเข้าไปเลย รู้สึกตัวเราจะเหนื่อยแล้วว่ะ อืมมีซอมบี้อยู่แถวนี้ เฮ้ยหมามันเห่าอะไรวะ นี่ไงโอ้โห คือว่า ให้พูดอีกทีเหอะ ว่านี่คือเชนซอ มันดูอึดอาดมากเลยเนี่ย ใช้ใช้ไปก่อนครับกันตายนะจ๊ะ มานี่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  เวลาเราตีนะครับเราควรจะใช้โหมด first person ในการเล็งจากนั้นแล้วก็กลับมาใช้เป็นโหมด เขาเรียกว่าโหมด medium cooker เขาเรียกว่าโหมด third person อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เรามองเห็นรอบด้าน แล้วก็ไม่โดนตุ๋ยอีกด้วยนอเฟี้ยว ใครทักมาไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะจบ part แล้วสักครู่ gunpowder อู้อู อู้อูงานนี้ มีสองครับโอ้โหมีสามมีสามก็ต้องมีสี่กูว่าแล้วเชียว โอ้โหมึงคานมาสลอนเลยฮะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน เมื่อไหร่มึงจะตายสักทีวะ โอเคตายละตายละตายละ เออเออ เรียบร้อยครับ drop ยาสีฟันแล้วก็ตังค์ งั้นก็ผมขอลาไปก่อนนะสำหรับเกม The Infestation Story Infestation Story เออถูกละ Infestation Story หรือว่า WarZ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ครั้งหน้าเราอาจจะมาล่าคนกันก็ได้จะไปรู้นะ